สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอ เจ้าตัวขโมยปลานะครับ <laughs> แอบมาจับปลาในสระนะครับ แล้วก็ พลาดนะโดนเบ็ดเกี่ยวไว้นะครับ ไปไม่ได้ก็เลยไปช่วยน้องเขานะครับ แกะเบ็ดออกนะครับ เดี๋ยวคง ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นนกอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ นกกินปลาชนิดหนึ่งฮะตัวโตแต่ผอมมากนะครับ เอ้า ลงไปทำไมนะ เขาคงบาดเจ็บอยู่นะ โดนเบ็ดเกี่ยวนะครับ แต่ จะงอยก็แหลมมากเลยนะฮะโดนจิกไปนะ ต้องระวังนะครับ มาช่วยนะ แข็งแรงคงบินได้นะครับ ไป ไป หาที่ซ่อนละ ไม่บินหาที่มุดนะครับเพื่อนๆ ไม่บินแล้วเดี๋ยวหมาก็งับเอาหรอก คงบาดเจ็บอยู่นะครับ